ครับ สวัสดีครับ รวมศิลป์พระสมเด็จนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูพระองค์นี้กันว่าเนื้อลึกๆข้างในเนี่ย เป็นเนื้ออะไรนะครับ พระสมเด็จส่วนใหญ่นะครับ ที่ผมมีเนี่ยก็ หลายท่านสงสัยว่าได้มาจากที่ไหน ส่วนใหญ่แล้วเป็นคนกทมนะครับ ฝั่งธนทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวตรงนี้บาดลึกบากลึกไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะบากลึกส่วนตรงนี้ นะครับ นะฮะ เนื้อจะร่วนซุยหน่อยนะฮะ นะฮะเสร็จแล้ว นี่เป็นพระทางบ้านนะฮะ เมื่อวานนี้นะครับก็มีบุคคลสำคัญท่านหนึ่งนะครับ มา ขอความรู้แลกเปลี่ยนความรู้กันและกันนะครับก็คือ เรื่องของการใช้ขมิ้นตรวจเนี่ย เฉพาะสมเด็จวัดระฆังอย่างเดียวหรือ นะฮะได้หมดนะฮะพระเนื้อขาวทั้งหมดไม่ว่าจะกุ วัดนั้นวัดนี้นะครับรวมแม้กระทั่งหลวงพ่อปานนะครับ นะฮะที่มี ผงสีขาวอุดใช่ไหมครับ นะฮะนั่นก็ด้วยนะครับเราอยากรู้ว่าเก่าแท้ถึงหรือไม่เนี่ยนะฮะผงสีขาวที่อุดนั่นนะนะฮะฝนเลย นะฮะ ฝนเลยนะครับ นะฮะ นะฝนเลย นี่คือสมเด็จนะ นะฮะ ฝนได้เลยนะครับมัน มันจะบอกค่าความเป็น สารประกอบของผสมหรือมีความเป็นธาตุหรือยังธาตุก็คืออายุมากกว่าร้อยปีนะฮะจะบอกได้เลย นะครับ อันนี้เรามาดู ตีหน่อยนะฮะ นะฮะ คือบอกได้เลย นะครับ ว่ามีความเป็นธาตุสารประกอบของผสมไหม นะฮะ นะครับเดี๋ยวดูเนื้อดิ เห็นไหมฮะ เนื้อจะออก ร่วนซุยนะฮะ นะฮะ ครับ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง นะฮะ คือ หลายท่านสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเซียนเนี่ยดูพระเป็นหรือเปล่า นะฮะ เซียนเขาดูพระกันอย่างไร ก่อนอื่นนะครับเราก็มาดูว่าเซียนเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสอง สองกลุ่มนะฮะคือกลุ่มเก่ากับกลุ่มใหม่ กลุ่มเล่นใหม่เนี่ยนะฮะก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะฮะจะออกเป็นลักษณะเชิงพาณิชย์นะฮะ นะฮะเขาจะรวมกลุ่มกันแล้วก็ ตั้ง คอมเมนต์กฎกติกากันขึ้นมาใหม่ นะฮะเป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มนะว่าพระสมเด็จเนี่ยจะต้องมี เส้นพิมพ์ทรงแบบนี้แบบนี้ขายได้ นะฮะมาขายผม นะฮะส่วนกลุ่มเก่าเนี่ย ซับซ้อนนะฮะไม่ได้เล่นง่ายนะฮะไม่ได้เล่นง่ายนะฮะอย่างผมเนี่ยหลายท่านเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยค่อนข้างจะจู้จี้ นะฮะซื้อขายพระเนี่ยค่อนข้างจะจู้จี้นะฮะ คืออย่างแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าพระเนี่ยเป็นเนื้ออะไร นะเห็นไหม เนี่ยเป็นเนื้ออะไรเนี่ยจะออกแดงเลยเห็นไหม เห็นไหมเราก็ต้องรู้ก่อนนะฮะว่า หลายคนบอกโอ้ยมีใครเขาเล่นกันหรอกมันไม่มีหรอกครับเพราะว่ามันหายาก นะฮะ นะฮะไอ สายปูนปลาสเตอร์เนี่ยนะฮะมันคือตลาดทุกวันนี้มันคือตลาดของสายปูนปลาสเตอร์พวกแคลไซต์แคลเซียมเนี่ยพวกนี้ทั้งนั้นนะ นะฮะ ถูกครับมันไม่มีใครเขาเล่นหรอกเพราะมันหายาก นะฮะ นะเนี่ยมีความเป็นสารประกอบของผสมอย่างเงี้ยมันจะมีพุทธคุณอะไรนะฮะพุทธคุณก็บอกอยู่แล้วบริสุทธิ์ที่คุณเห็นไหมฮะ เห็นไหม เห็นไหมครับต้องมีความเป็นบริสุทธิ์ที่คุณนะฮะเนี่ยแดงอย่างเงี้ยใครจะไปเล่น นะมันจะขลังตรงไหนนอกจากมันเป็นพุทธพาณิชย์ นะฮะพุทธพาณิชย์ แน่นอนครับคนรุ่นเก่าเนี่ยเล่นยากสมัยก่อนเนี่ย ท่านเคยได้ยินคำว่าจับพลังไหม นะฮะ นะฮะบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ย พี่ผมไม่ฝนนะไม่ฝนงั้นขอดูมือหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะขอดูมือทำไม นะฮะขอดูมือทำไม คือมันอย่างนี้ฮะความเชื่อของคนสมัยเก่าเนี่ยนะก่อนอื่นเลยเขาจะดูว่าคนนี้เล่นพระเป็นไหมเขาดูยังไงรู้ไหมฮะเขาจะดูที่กากบาท กลางฝ่ามือ นะฮะเขาจะดูที่กากบาทกลางฝ่ามือ เห็นไหมฮะ เขาจะดูที่กากบาทกลางฝ่ามือเสร็จแล้วเนี่ยคนที่มีพระสมเด็จส่วนใหญ่เนี่ย นะฮะ นะคนที่มีพระสมเด็จส่วนใหญ่เนี่ย นะฮะก็คือจะมีจุดแดงขึ้นบริเวณเนินพฤหัส นะฮะ เฮ้ยน้องขอพี่ขอพี่ดูมือหน่อยได้ไหมนะฮะหนูขอลุงดูมือหน่อยได้ไหม มันจะบอกเลยมันจะมีจุดแดงคนที่มีสมเด็จส่วนใหญ่นะครับพระสมเด็จส่วนใหญ่ที่เป็นพระแท้เนี่ยจะมีจุดแดงขึ้นอยู่บริเวณเนินพฤหัส ส่วนเนินเสาร์เนินอาทิตย์นี่ก็จะเป็นเรื่องของ การมีโชคมีลาภเงินก้อนโตก้อนใหญ่ถูกรางวัลที่หนึ่งขายที่ดินได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ส่วน เนินอย่างอื่นเนี่ยก็จะบอกถึงเรื่องของ อันนั้นก็ไปศึกษาเอานะฮะแต่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผมต้องขอดูมือ นะฮะ นะฮะคือมันจะมีจุดแดงซึ่งบางครั้งเนี่ยแทบมองไม่เห็นนะฮะแทบมองไม่เห็นนะฮะ เราก็ต้องดูดูให้ชัดว่ามีจุดพวกนี้ไหมนะฮะหรือบางทีเนี่ยก็จะไปขึ้นจุดที่เนินพุธก็มี นะฮะขึ้นจุดตามเนินพุทธพุทธก็มีเสร็จแล้วเนี่ย บางทีเราก็ต้องดูด้วยเรื่องของพระสมเด็จเนี่ยนะฮะ เอ่อค่อนข้างจะอาถรรพ์ นะฮะเรื่องของพระสมเด็จเนี่ย นะใครก็อยาก มีพระแท้ทั้งนั้นหรือบางคนก็คิดว่าตัวเองมีพระแท้ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมครับ เราก็ต้องดูด้วยว่าคนคนนี้คุยด้วยไหม คำว่าดูด้วยว่าคนคนนี้คุยด้วยไหมก็คือเขาจะดูที่เส้นเส้นสมอง เส้นสมองใช่ไหมฮะ เส้นสมอง ดูด้วยว่าคนนี้คุยด้วยได้ไหมเขาจะดูเส้นสมองว่ามันมีเส้นนักการเมืองไหมมีเส้นทนายไหมถ้ามีก็อย่าคุยซะดีกว่าพวกนี้คุยรู้เรื่องมัน ค่อนข้างยากนะฮะ เสร็จแล้วซื้อขายเขาจะดูเส้นไหนเขาจะดูที่เส้นใจ นะฮะใจพวกนี้มันมีเกาะไหม นะฮะถ้ามีเกาะการเจรจาต่อรองเนี่ยจะเป็นอะไรที่ ที่ค่อนข้าง สำคัญนะฮะ นะฮะเขาจะดูเส้นใจพวกนี้ใจถึงใจเปราะใจบางหรือว่าใจปลาซิวเขาก็จะดูที่เส้นเนี่ย นะแล้วเขาก็จะใช้ทักษะ จิตวิทยาในการต่อรอง นะฮะ เนี่ยคนสมัยก่อนเขาจะเขาจะเล่นแบบนี้นะ นะฮะบางคนบอกว่าเซียนเล่นพระยาก นะฮะเซียนเซียนเล่นพระยากเนี่ยอย่างพระองค์เนี้ยตอนที่เราไปเช่าซื้อเนี่ยนะฮะเขาไม่ยอมฝนเขาไม่ฝนพระก็ส่งงานประกวด นะฮะเขาไม่ฝนเราก็ใช้วิธีดูมือเอาเฮ้ย ดูสิมันมีจุดบางทีอาจจะมีจุดไปขึ้นอยู่ตรง เนินสุข นะฮะก็มีนะฮะอย่างนี้ก็ได้ถือว่าไม่ไม่ไม่เสีย นะฮะ ทีนี้พวกจับพลัง พวกจับพลัง นะฮะพวกจับพลังสมัยก่อนเขาจะนิยมการจับพลัง นะฮะว่าคนนี้เชื่อถือได้ไหม นะฮะ ก็ให้ดูที่มือนะฮะจับพลังเนี่ย ก็คือ จะแน่นอนจะต้องมีกากบาทกลางฝ่ามือระหว่างเส้นใจกับเส้นสมอง นะฮะแล้วก็ดูที่เนินสุข <coughs> เนินสุขพวกนี้จะบอกว่าใจดีหรือไม่ใจดีหรือมีอคติถ้ามีอคตินี่จะจับพลังไม่ได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วสำคัญเลยมันจะต้องมีเส้นเส้นของพายกระซิบนะฮะ นะฮะพวกจับพลังนี้จะต้องมีเส้นพายกระซิบเส้นพายกระซิบคือเส้นอะไรฮะก็คือเส้นที่ลาก ลงมาระหว่างเนินพุธ ผ่านอังคารต่ำใช่ไหมฮะมันจะต้องมีเส้นลางๆเนี่ยโผล่ขึ้นมา เนี่ยมันจะเป็นเส้นพวกนี้ก็เรียกเส้นพายกระซิบ นะฮะเสียตังค์จับพลังนี่คุ้ม แต่ถ้า ผีกระซิบล่ะเส้นผีกระซิบก็คือ เขาจะดูที่เส้นนี้ อันนี้เขาเรียก ว่าเส้นวาสนาใช่ไหมครับ ถ้าผีกระซิบเนี่ย ก็คือ เขาให้ดูที่เส้นนี้ มันจะไม่มีหรือมีมันจะขาดขาดเกินเกินมือฝ่ามือมันจะ ด้านด้าน ฝ่ามือมันจะด้านๆแบนๆกลางมือเป็นแอ่งอะไรเงี้ยเรียกผีกระซิบพวกนี้หมอผีเหมาะกับการดูเจ้าเข้าทรงนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูนี้ เป็นความรู้นะเห็นไหม อย่างเงี้ยใครก็จะเอาเอาไปทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับ อย่างนี้เหรอนะฮะหมักฉี่หมักเยี่ยวมามันจะแดงมากเห็นไหม หมักฉี่หมักเยี่ยวมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนจะไปอยู่ นะฮะ นะฮะเนี่ย นะฮะผุผุพังพังหลายคน นะครับ ต่อว่าเซียน บอกคือมันแล้วแต่ยุคนะฮะยุครุ่นเก่าเนี่ยก็จะเป็นแบบแบบนี้ฮะเดี๋ยววันหลังผมจะอธิบายให้ละเอียดว่า เคล็ดลับอย่างไร นะฮะในการเช่าซื้อพระของเซียนยุคเก่าเขาดูกันยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เอาไว้แค่นี้พอนะครับ สวัสดีครับ